สวัสดีครับคนที่เกิดลัคนาราศีกุมครับประจำช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับคนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะฮะถือว่าตอนนี้ดาวเสาร์ยังกุมลัคนาราศีเกิดอยู่นะครับนะดาวเสาร์คือเลข7นะครับมันแปลว่ามีความคิดค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควรหรือแบกภาระหนักอึ้งในหลายๆประการนะฮะในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เหนื่อยหน่อย และที่สำคัญที่สุดครับภาษาหมอดูเขาเรียกสุภมรณะเนี่ย เขาเรียกมีความสุขแบบไม่สุดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพรวมแล้วเนี่ยคุณอาจจะต้อง คุยกับหมอดูแล้วเนี่ยนะบางทีอาจจะต้องรู้สึกว่าจิตใจมันไม่สบายใจอะไรแบบนี้นะ บางทีต้องหานะจิตแพทย์นะหรือ พึ่งพาจิตแพทย์เพื่อบำบัดความรู้สึกอะไรแบบนี้หรืออาจจะต้องมีการผ่อนคลายไหมสะกดจิตไหม อะไรอย่างนี้เป็นต้นบางทีมันมีโรคแบบนี้เกิดขึ้นอยู่นะมันเป็นเรื่องธรรมดานะปรึกษาหมอดูอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาของความรู้สึกนะแต่บางทีไปหาจิตแพทย์ปุ๊บในจิตแพทย์เนี่ยนะบางทีมันก็ คึกคักเขินๆจริงๆไม่ใช่ไปหาเลยถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจหรือคุณรู้สึกกดดันในชีวิตนะไปปรึกษาจิตแพทย์ซะอาจารย์แนะนำตามนี้นะครับในดวงเนี่ยภาษาหมอดูเนี่ยบางทีมันเอาเรื่องเก่าเอามาเก็บเอามาคิดหรือมีเรื่องอะไรที่มันกระทบกระเทือนแล้วก็กลับไปคิดเรื่องเก่าๆอย่างเงี้ยมันวนลูปอยู่ในอ่างมันเป็นความทุกข์ใจ ตรงเนี้ยอาจารย์ก็แนะนำอย่างนั้นหรือ2คุณอาจจะแก้ไขปัญหาโดยการที่นะช่วงนี้เหลือวันลาพักร้อนเยอะนะทำงานอย่างเคร่งเครียดเหลือเกินในช่วงที่ผ่านมาลาพักร้อนซะนะไปท่องเที่ยวซะนะใช้วันหยุดให้คุ้มค่ากับช่วงหน้าหนาวนะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นแบบนั้นไปทำเลยนะเรื่องการงานก็เป็นสิ่งสำคัญแต่เรื่องของจิตใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่านะนี่คือความหมายตามนี้ในภาพรวมแล้วเนี่ยถ้าเรามองเจาะลึกเกี่ยวกับการงานครับดาวการงานในช่วงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าไปเจอในดาวคู่ศัตรูอยู่ในช่วงต้นเดือนของเดือนพฤศจิกายนดาวการงานของคุณคือเลข3คือดาวอังคารไปสัมพันธ์กับเลข1คือพระอาทิตย์อาทิตย์ผิดอังคารการที่จะมีบัดดี้การที่จะเซ็นสัญญาการทำธุรกรรมอะไรต่างๆต้องดูทางหนีทีไล่ให้ดีๆนะเช่น จะไปเซ็นนะเรื่องเช่าที่ นะ แต่ว่าเราไม่ดู traffic ก็คือคนเดินผ่านไปผ่านมานะช่วงเช้ากลางวันเย็นมันเหมาะกับธุรกิจคุณหรือเปล่าบางทีเนี่ยรู้สึกที่มันดีเหลือเกินพอไปไปมามาปุ๊บเช่าไปปุ๊บโอ้ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นไงมันเป็นแบบนี้ในพื้นชะตาเดิมเพราะฉะนั้นในภาพรวมแล้วเนี่ยตรงจุดนี้ก็ต้องดูสัญญาอะไรต่างๆนะฮะนะให้ดีจะได้ไม่ต้องเกิดปัญหาในภายหลังครับผมตามนี้นะครับเรื่องของ การเงินนะฮะในดวงนี้นะราหูเริ่มมาอยู่ในภพการเงินคุณนะครับภาษาหมอดูเนี่ยเขาเรียกราหูค้นทรัพย์แต่มันก็เป็นตัวเราเองด้วยหาเงินเก่งแต่ก็ใช้เก่งด้วยเช่นเดียวกันตรงจุดนี้ก็ไม่เป็นไรนะ ตามดวงแล้วในหลักโหราศาสตร์อย่างที่อาจารย์บอกนะว่าถ้าเรามองในเรื่องเกี่ยวกับ การเงินเนี่ยมีตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยนะภาษาหมอดูแปลว่ารายรับก็มีเพิ่มมากขึ้นแต่รายจ่ายก็มีเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันณช่วงจังหวะตอนนี้ถ้าเป็นไปได้อาจารย์ก็แนะนำว่า เอาเรื่องของความคิดเยอะคิดมากเนี่ยนะอย่างที่บอกมันเครียดเนี่ยถ้าจะใช้ตังก็ใช้ตังเพื่อนะซื้อความสุขให้กับตัวเองตรงนี้ก็ไม่ว่ากันก็ไปทำซะแต่สมมติว่าถ้าไปเสียเงินแล้วมันเครียดเครียดกว่าเดิมกับเรื่องไม่เป็นเรื่องตรงนี้ก็ไม่เอานะงั้นคุณก็ต้องไปพินิจพิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวเองครับผมตามนี้นะครับเรื่องของความรักเป็นอย่างไรบ้างจากพื้นฐานดวงแล้วนะฮะดาวคู่ครองของคุณคือเลข1ไปสัมพันธ์กับเลข3นะอาทิตย์คือเลข1อังคารคือเลข3อาทิตย์ผิดอังคารมีเกณฑ์ที่จะมีปากเสียงกับคู่ครองหรือคนรักได้ณชั่วโมงนี้เพราะฉะนั้นก่อนที่มันจะมีปัญหาก็ไม่ต้องสร้างปัญหา ถ้ามีปัญหาก็ปิดตาไปข้างหนึ่งปล่อยผ่านมันไปนี่คือสิ่งที่อาจารย์แนะนำแต่สมมุติว่าถ้าคุณนั้น ใส่ใจทุกรายละเอียดปลีกย่อยทุกดีเทลอะไรต่างๆนานาไอ้คนที่ทุกข์ใจ คนที่เป็นมีปัญหาก็จะเป็นตัวคุณเองนะฮะตามนี้นะแล้วก็การมีแฟน ใช้คำว่าคนมาจีบแล้วกันตอนนี้คนที่มีมาจีบเนี่ยอาจจะเป็นภาระคุณ ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเป็นภาระนะภาระทางจิตใจอะไรแบบนี้ตื้อมากจนเกินไปอารมณ์หงุดแบบอะไรเยอะกับเราจนเกินไปขนาดไม่ใช่แฟนเนี่ยนะมันเหนื่อยเนืองๆเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นทางที่ดีว่า อาจารย์แนะนำว่าเป็นโสดไปก่อนอีกสักระยะหนึ่งจะเป็นมุมที่ดีที่สุดครับผมตามนี้นะครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์อยากรู้เรื่องราวของตัวคุณเองใช่ไหมนัดหมายอาจารย์ภู่ได้นะครับที่ @ นะดูดวงเป็นการส่วนตัว horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ